สวัสดีครับ ผมสุรชัยตั้งใจพัฒนาครับ
สวัสดีครับผมชลัดไมเจริญนะครับสวัสดีครับคุณตั้ง
สวัสดีครับคุณไหม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ
ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ ช่องเราพูดถึงหุ้นไทยนะครับ การเทรดหุ้นไทย
อืม
นะครับ episode นี้เป็น
ครับผม
episode training เป็น episode 0.1 นะครับ เราจะพูดถึง ขอบเขตกว้างๆนะครับ วิธีกว้างๆในการลงทุน ในหุ้นนะครับ ที่เพื่อนๆก็อาจจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ขอพูดให้ฟังนิดนึงว่า
อืม
ถ้าเราแบ่งเป็นกลุ่ม ว่าเรามีกันสักกี่กลุ่มนะครับ ขอกลุ่มแรกก่อนเลยว่ากลุ่มใหญ่เลย
ครับผม
value investor เนี่ยมันยังไงครับ
Value นี่ส่วนใหญ่ก็นักลงทุนนี่จะพิจารณาในเรื่องของโมเดลของธุรกิจนะพิจารณาในเรื่องของทางบัญชี ความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจอะไรเงี้ยแล้วก็ดูมูลค่าและโอเคเข้าลงทุน อือฮึ ลักษณะของ value เนี่ยคือลงทุนระยะยาวนะครับผม จะเป็นลักษณะอย่างงั้น
เป็นปีไหมคุณไหม
ถ้า เป็นปีขึ้นไปเลยครับอือฮึถ้าคิดว่าธุรกิจนั้นโอเคน่าลงทุนคือมีมูลค่าที่ต่ำและหรือว่าต่ำกว่าอะไรเงี้ย ลงทุนได้ระยะยาวเลยอือฮึ value จะเป็นลักษณะอย่างงี้
ถือยาวปันผลด้วย
อือฮึ
แล้วก็ Capital Gain ด้วย
ใช่ครับผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะอย่างงี้
อย่างนี้ถ้า value แล้วบอกว่าถืออยู่เดือนครึ่งเดือนนี่ไม่ใช่นะครับ
อือฮึ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนั้นจะไม่ใช่แล้วครับ อา ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งเป็นยังไงครับคุณตั้งถ้าเป็นแบบ Technical
เป็น กลุ่มนี้คือกลุ่มที่เราใช้อยู่ด้วยนะครับ
อือฮึ
เป็นกลุ่มของกลุ่มเทคนิคนะครับ เราพิจารณา การเคลื่อนไหวของราคาเป็นหลัก นะครับ
อืม
โดยเชื่อว่าราคาเนี่ยราคาที่เกิดการซื้อขายในตลาดนะครับ ก็ได้เป็นตัวแทนของ มูลค่านะครับ ของข่าว แล้วก็ของอารมณ์ของทุกๆอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว เราเลยมาศึกษาที่ราคาเลย นะครับ แล้วก็ใช้ความเคลื่อนไหวของราคาตรงเนี้ย เข้าซื้อขายนะครับ
อืม
ก็จะมีเทคนิคก็มี
พวกนี้
ตั้งแต่ระยะสั้นระยะยาว ระยะสั้นก็อาจจะเป็น
อ๋อ
ภายใน1วัน นะครับ หรือถือข้ามวัน
อือฮึ
ระยะกลางๆก็อาจจะเป็นสัปดาห์ ใช่ไหมครับ ระยะยาวก็อาจจะเป็นถือหลายเดือน นะครับ แต่ก็
ครับผม
คงไม่ถึงขั้นหลายปีนะครับ คุณหมายว่าไงครับ
อื มก็เป็นช่วงๆในการลงทุนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผม
เราเทคนิคเลยอยากจะอยู่เฉพาะช่วงที่เป็นขาขึ้นนะครับ
อ๋อ
พอดูไม่ดีเราออกครับ
โอ้
ก็เลยไม่ค่อยถือหลายปี ครับ
อือฮึ แสดงว่าเราไม่ต้องไปพิจารณาเลยผล อ่า มูลค่าพื้นฐานของหุ้นแต่ละตัว
ข่าว ยอดขาย
ข่าว อือฮึ
ครับ เราดูราคาอย่างเดียวครับ
ดูราคาสะท้อนทุกอย่างให้เราลงทุน
ใช่
เราใช้ Technical อือฮึ
ใช่อย่างนั้นเลยครับ
อืม
แล้วถ้าเพื่อนๆขอพูดอีกสักกลุ่มหนึ่งที่จัดเข้าสองกลุ่มนี้ไม่ได้นะครับ แต่ก็เป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ตามข่าวนะครับ
อืม
นักลงทุนที่ตามข่าว
ครับผม
กิจการไหนยอดขายเป็นยังไงนะ อาจจะเกิดการมี สินค้าใหม่นะครับ หรือผู้บริหารมีความสามารถได้ผู้บริหารใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะการตามข่าวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ อือฮึ โอ้กลุ่มนี้เหมือนกลุ่มเพื่อนบอกอะเนาะก็ค่อยๆบอกกันมา
มี
ข่าวดีก็เข้าลงทุน
ใช่ บริษัทนี้กำลังจะมีลูกค้ารายใหญ่
อา
หรือกำลังจะมีใครมาเทคโอเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เล่นข่าวกันไป
กลุ่มนี้ค่อนข้างใหญ่นะคุณตั้ง
จริงๆตลาดหุ้นไทยเรานี่ใหญ่นะหุ้นกับกลุ่มนี้นะ
ผมคิดว่า
ตอนเข้าเนี่ยก็อาจจะมีเซียนกระซิบนะครับ
ครับผม อาตอนออกเป็นไงครับ
เขาออกไปแล้วครับ เรายังอยู่
อาสบายเลยเรากลายเป็นนักลงทุนระยะยาวแล้ว
<laughs> ยาวแล้วครับ ตอนนี้เริ่มยาวแล้ว <laughs>
<laughs> จะเป็นลักษณะ
กลุ่มนี้ก็ อาจจะเกิดคือไม่รู้จะเข้ากลุ่มไหนอะมันก็ไม่แน่นอน เพราะว่าเราฟังข่าวใช่ไหมครับ Marketing ก็แนะนำนะ
ครับผม
กองทุนนู้นกองทุนนี้ก็พูดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็พาให้เราอยากเข้าลงทุนในหุ้นต่างๆ แต่ก็อาจจะยังไม่มีระบบนะครับว่าเข้าอย่างไรออกอย่างไร กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่นะครับไหม
อืม ใช่ๆแสดงว่าบางคนก็เพื่อนๆบางคนนะครับอาจจะ เคยลงทุนมาแทบทุกสไตล์แล้วนะมีทั้ง
อืมอืมอืม
Value ก็ถือกันยาวก็มี Technical ก็เคยลองมาแล้วนะกลุ่มเพื่อนบอกก็มี ไม่รู้ว่าเป็นผลออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ของเรานี่เป็นยังไงครับคุณตั้ง
อืม ของเราเนี่ยเป็น technical นะครับ แล้วก็เราพยายามที่จะเราสร้างบอทขึ้นมา 2 ตัว นะครับเพื่อจะ
อา
automate ขั้นตอนการซื้อขายให้สะดวก เพราะว่าข้อเสียหนึ่งของ
อือฮึ
technical ที่เพื่อนๆอาจจะเคยสัมผัสมาคือเหมือนกับเรานั่งเฝ้าจออะ โอ้ไม่เฝ้าไม่ได้เลยไม่เฝ้าขาดทุนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ๋อ
ตอนเฝ้าก็กำไรดีหรืออะไรทำนองนี้นะครับ ทีนี้พอเราทำเป็นบอทขึ้นมาด้วยอัลกอริทึมที่เราทดสอบมาอย่างดีเนี่ยนะครับ ก็สะดวกสิครับ
ครับ อืม
แล้วเราก็พยายามที่จะอยู่เฉพาะในช่วงที่ตลาดเนี่ย เป็นขาขึ้น นะครับ
อืม
ตลาดขาลงเราเพ่นนะครับ
โอ้แสดง อ๋อแสดงว่าเราก็สะดวกขึ้นเยอะเลยถ้าเรามีบอตมาในช่วยในการเข้าเทรดอะไรอย่างงี้นะ
สะดวกครับไม่ต้องเฝ้าจอครับสะดวกเลยครับเราให้เวลากับการดีไซน์แล้วก็การทดสอบระบบมากกว่าครับอืม
อืม Automate ได้หมด อืม อืมโอเคอะได้ครับยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูว่าการใช้บอตในการเข้าเทรด จะเป็นยังไง Technical ตรงนี้มายังไงนะของเพจเรา
อืม
อืม
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ
โอเคได้ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ